ท่านผู้ชมคะวันนี้ทีมงานรายการมุสลิมไทม์ได้มีโอกาสเดินทางไปสัมผัสวิถีชีวิตเชิงวัฒนธรรมในชุมชนมุสลิมบ้านน้ำเชี่ยวจังหวัดตราดกันค่ะ บ้านน้ำเชี่ยวนั้นตั้งอยู่ในตำบลน้ำเชี่ยว อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดค่ะ เป็นหมู่บ้านเส้นทางผ่านขึ้นเรือสู่เกาะช้างค่ะ หมู่บ้านน้ำเชี่ยวแห่งนี้ได้รับเลือกให้เป็นหมู่บ้าน OVC OTOP Village Champion ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน โดยบ้านน้ำเชี่ยวนั้นมีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ติดทะเลค่ะ มีป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่เป็นอย่างมาก มีคลองขนาดใหญ่ไหลผ่านหมู่บ้าน ผู้คนในชุมชนนี้เป็นมุสลิมที่มีเชื้อสายมาจากชาวเขมร หรือแขกจามนั่นเอง ปัจจุบันชาวตำบลน้ำเชี่ยว ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพประมง ทำสวนยางพารา สวนผลไม้และค้าขาย ท่านผู้ชมคะ เมื่อเราเดินเข้าไปในชุมชนแล้ว เราก็จะเห็นมัสยิดใหญ่ตั้งอยู่กลางชุมชน นั่นคือมัสยิดอันกุบรอ ซึ่งมีอายุมากกว่า 100 ปี เป็นสถานที่ชุมนุมรวมน้ำใจของชาวชุมชนนี้เองค่ะ
ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวนะครับก็เป็นชุมชน แบบเราเป็น เชื้อสายนะครับตามประวัติจะบอกว่าเป็นชุมชนจาก กัมพูชา มาจากกัมพูจาม นะครับประเทศกัมพูชา พวกเรามากันประมาณ3กลุ่ม นะครับโดยใช้เรือเป็นพาหนะ กลุ่มหนึ่งก็เข้า ปากคลองบ้านน้ำเชี่ยวนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปที่ปากคลองระยองแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปที่ กรุงเทพ แถวอยู่แถว ฝั่งธนเขาเรียกบ้านครัวอาชีพส่วนใหญ่ของชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวก็คือประมงพื้นบ้านและก็ประมงขนาดใหญ่แต่ปัจจุบันเราไม่เห็นเรือขนาดใหญ่แล้วเพราะเรื่องของเศรษฐกิจมัน ไม่อำนวยแล้วก็เลย ล้มเลิกในเรื่องของการประมงขนาดใหญ่นะครับก็เหลือแต่ประมงพื้นบ้านเท่าที่เห็นครับผม จากเมื่อก่อนไม่เคยมีใครรู้จัก ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวแต่ปัจจุบันนี้ เราได้รับเกียรติจากพี่น้องครับที่มาศึกษาดูงานและมาหาข้อมูลเช่นการปลูกป่าชายเลนนะครับการเก็บขยะ อะไรประมาณนั้นแล้วก็เราก็ไปดูกิจกรรมเรื่องของการเก็บ หอยปากเป็ดเราเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง
ท่านผู้ชมคะในขณะที่เราอยู่ในชุมชน เราได้พบกับคณะของเจ้าหน้าที่โครงการอบรมผู้สนใจอิสลามมูลนิธิสันติชน ที่มาจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้อิสลามให้กับเด็กๆในชุมชน บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่น สนุกสนาน และเด็กๆยังได้ขนมติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะ นอกจากนี้แล้ว ชุมชนน้ำเชี่ยวยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆชุมชนที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ เช่นหาดทรายดำและแหลมงอบค่ะ ชุมชนน้ำเชี่ยวนั้นมีที่พักแบบโฮมสเตย์พร้อมบริการอาหารทะเลฮาลาลสดๆ ไว้บริการให้นักท่องเที่ยวในราคาแบบกันเองมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจและอยากสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ ก็เชิญได้ค่ะที่บ้านน้ำเชี่ยว สำหรับวันนี้ช่วงแวดวงมุสลิมหมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ